สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทราบหรือไม่คะว่าสายตาของเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เมื่อเราเข้าสู่วัย สามสิบ แล้วเนี่ยนะคะ การใช้สายตาหนักๆ การใช้สายตาเพ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ โทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก หรือแม้กระทั่งการขับรถนะคะ มันจะทำลายนะคะ ทำร้ายสายตาของเรา บางคนนะคะ เป็นต้อนะคะ จากการใช้สายตาและก็จากการรับประทานอาหาร บางคนนะคะ ก็สายตาแย่ลงอย่างตัวเบิ้ลเองเนี่ย เนื่องจากที่ใช้โท- เอ่อ โน้ตบุ๊กนะคะ ใช้จอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะคะ เยอะทำให้สายตามีปัญหานะคะ บางคนแสบนะคะ เอ่อ เนื่องจากน้ำตานะคะ น้ำหล่อเลี้ยงในตาเนี่ยเราน้อยนะคะ หลังจากที่เป็นมาอยู่ระยะหนึ่งก็ไปหาหมอมาค่อนข้างจะนานนะคะ ต้องไปพบหมอตลอด ต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดนะคะ ต้องหยอดตาตลอดนะคะ ก็นะคะมีหลายๆคนที่เขาแนะนำนะคะ ตัวของกาแฟเพื่อสุขภาพตัว WE COFFEE ตัวนี้นะคะ ตัว WE COFFEE เนี่ยเขาจะมีลูทีนนะคะ ช่วยดูแลเรื่องสายตาและวิตามินอีกหลายๆตัวเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะสายตานะคะ แต่วันนี้เรามาพูดเรื่องสายตานะคะ ก็คือตัวลูทีนเองแล้วก็วิตามิน บี ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยบำรุงสายตาตอนนี้นะคะ สายตาเมื่อเวลาที่เราจ้องนะคะ โทรศัพท์มือถือนานๆนะคะ หรือว่าตัวจ้องคอมนานๆเนี่ย เราจะไม่รู้สึกแสบตาละ แล้วน้ำตาก็จะไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ สายตาดีขึ้น การมองนะคะ เอ่อ บางครั้งเวลาอ่านหนังสือจะต้องใส่แว่นนะคะ สายตานะคะ เพราะว่ามันจะปวดตา แต่ตอนนี้หลังจากที่ทานมาระยะหนึ่งเนี่ย มีความรู้สึกว่าตาเราผ่อนคลายขึ้น เวลาที่เราดูนะคะ หรือว่าอ่านอะไรเนี่ย เราจะเห็นชัดขึ้นนะคะ เหมือนการ เอ่อ ดูแลสายตาเราให้ดีขึ้นนั่นเอง ก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตัวเองนะคะ ตรงเลยหลังจากที่ฟังคนอื่นมาแล้วเขาเล่าให้ฟังนะคะ สายตาเราดีขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับวัยที่สูงอายุขึ้น สูงอายุขึ้น ก็แนะนำเลยสำหรับตัวนี้ ลองเปิดใจดูค่ะ ตัวเบิ้ลเองก็ลองเปิดใจดูเนื่องจากปัญหาสายตาที่เจอนี่แหละค่ะ WE COFFEE ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ